ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับอยู่ผมดังคุงหรือกุยสวัสดีครับนี่อยู่กับเกม Resident Evil สองแล้วครับตอนนี้เราอยู่กับแคลร์นะครับผม อี พี สุดท้ายแล้วนะฮะเชอรี่ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่สามารถออกจากที่นี่ได้นะ อะไรเนี่ย เชอรี่เหรอ เชอรี่โอ้เชอรี่
Hey, Sherry!
อ้าวเจอเชอรี่นั่นนะฮะ
I was scared. Those things were everywhere, and
ฉัน กลัว สิ่งเหล่านี้
The police.
ฉันจะโทรหาตำรวจ
I did, but nobody came, and you didn't answer your phone, so...
โอ้ what fuck ไม่มีใครมาที่นี่เลย
Sherry, I don't have time.
เชอรี่ฉันไม่มีเวลาพอสำหรับสิ่งนี้นะ อ้าวน้องร้องไห้แล้วนะฮะ อ้าวน้องร้องไห้แล้ว
Sherry!
โอ้ไม่นะเชอ รี่ฉันกำลังมาหา
Sherry, I'm coming! Hold on, Sherry.
อ้าวเชอรี่แตก ตาย
I'm right there.
เชอรี่เป็นไรเชอรี่เราสลบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเชอรี่ก่อน เฮ้ยอะไรอะแผนที่เหรอโอ้แผนที่ เชี่ยเอ้ย puzzle อีกแล้วแซด แซดโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปล่วงเอ้ยเข้าไปล่วงเลยนะเข้าไปช่วยเชอรี่ก่อนเชอรี่เราไปไหนวะเชอรี่อยู่ข้างล่างใช่ไหม โอ้โหมา มากูยังช่วยเชอรี่ไม่ได้กูต้องเจอมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย มาดี what the fuck ไอตัวสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนมาระเบิดไปแดก ตายป่อไม่ตายเหรอมาอีกสักนัดไหม มามา ตายย่างตายยากตายเย็นเหรอตายยากตายเย็นเหรอมึงตายยากตายเย็นใช่ไหมตายยากตายเย็นใช่ไหมโอ้โห มาดิครับมาดิครับมาดิไอมามึงมามึงมาเรียบร้อยไฟไหม้ไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไฟติดไฟ อีแค่ติดไฟวะ ไปครับไปครับไปต่อไปต่อ มา สามสองหนึ่งตูม หยอกหยอกหยอกเปิดประตูดีกว่าไปละ ขี้เกียจยิงคนละไอ้เหี้ยมาดิ มาสักทีหนึ่ง อ้าวเฮ้ยกูลงมาทำไมเนี่ย เอ้ย ตรงนั้นมีอะไรวะไม่มีอะไรนะ โอเคครับขึ้นไปบนเหมือนเดิม ใช้อันนี้โอเคครับใช้เลย อ่าไขแล้วประตูเปิดแล้วนะฮะเยี่ยมสวย ทีนี้เราก็จะไปหาเชอรี่ได้แล้วเชอรี่รอเดี๋ยวนะฉันกำลังไปฉันกำลังติดธุระอยู่ ซอมบี้เยอะชิบหายเลยตอนนี้ตอนนี้เรา โอ้ my god ฉันเจออะไรเนี่ยโอ้ลูกกระสุน magazine กระสุนลูกซอง green herb โอ้ my god green herb ผสมเลยเป็น double G double G B G G B นะโอ้ my god ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ที่มันทะลุมาจากตัวคนใช่ไหม แย่ไปดีกว่าครับ โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะ ไปครับไปครับ มาดีกูจำได้ตอนเล่นลีออนมีตรงนี้สองตัว ต้องใช้ปืนไฟเฮียนะไงมาแล้วแดกกูแล้วอุ้ยเฮียแปลงร่างโอ้โหแม่งปรสิตมานี่โชะกันระเบิดไปแดก ระเบิดมึงตูม แหมเรียบร้อยเฮ้ยลูกตายิงลูกตาลูกตาลูกตาดูดูชักแม่งดูดิเฮียโหแม่งหันตาไปแล้ว ไม่ทันไม่เป็นไรโอ้ตายยังเฮ้ยเห็นมันก็ติดไฟอยู่นะมานี่สักทีหนึ่ง มาอีกทีหนึ่งไหมอีกทีหนึ่งไหมแถมกูแถมนี่เรียบร้อยตายยัง ตายยากตายเย็นจริงๆพวกนี้นี่ โอเคเฮ้ยตรงนั้นมีปะวะไม่รู้ว่าระแวงเดี๋ยวนะ ส้มระแวงแดงหลอนนะตอนนี้ <coughs> เฮ้ยฉันจะไปเอาปืนไฟก่อน โอ้ยเฮีย <coughs> จัด คอแห้งหมดแล้ว มา โอ้ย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 โอ้โหโผล่มาจากน้ำเลยเหรอ มาครับอย่านะอย่านะอย่าโดนกูนะอย่านะนี่เดี๋ยวปืนไฟ โอ้ยเฮ้ยมือมือกูเห็นมือมือจะตะครุบกูเมื่อกี้เฮ้ยไม่แม่งไม่ทันนี่ซอมบี้ใช่ไหม เมื่อกี้แม่งจะมาแห่หลังกูอะเห็นนะเมื่อกี้ เฮียมือแม่งวาร์ปมาเลยเฮียน่ากลัว ตายเรียบร้อยแตก ตายโดนปืนไฟยิงตายในน้ำโคตรอนาถเลย ไปครับ ไปเอาไปล่าปืนกันดีกว่า จำได้ต้องเอา puzzle ทำ puzzle ก่อนใช่ไหม โอเคครับ ไปทำ puzzle กันดีกว่า puzzle ปวดหัวชวนปวดตับ โอ้มามานี่เลย นี่ มาไปดีกว่ากลับบ้านกลับบ้านโอ้ยเฮีย มาโอ้ my god <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน เจ็บเจ็บ ระเบิดไปแดก ตูมเรียบร้อยครับ แต่โอ้ยไฟติดติดติดแขนเลย ไปกลับกันดีกว่า แต่ดาดาดา โอ้ไฟแม่งอลังการเหลือเกิน ลุกท่วมเลย ปึ๊บลงมาครับ นี่เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยไฟลุกกูอีกแล้ว เฮ้ยมึงมาอีกแล้วเอาระเบิดไปแดกที่ยัดปากเออนั่นแหละเอาไปแดกซะ ตูมระเบิดระเบิดดีวะเออเรียบร้อย <coughs> ให้ลูกกระตายอีกแล้วโอ้โหเหี้ยกูยิงไม่โดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรอย่างน้อยโดนอะไรแม่งก็ตายหมดอะ แม้ว่ามันจะตายไม่จริงก็ตาม กลับมาทีไรแม่งก็โผล่มาทุกทีเลย โอ้ my god เดี๋ยวเราจะขึ้นกลับไปที่เดิมยังไงวะเนี่ย ทางนี้ใช่ไหมโอเคเจอบันไดละ ขึ้นเลยครับ กลับไปช่วยน้องเชอรี่ โอ้ my god นี่กูมาติดอยู่ที่ห้องนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ my god ไม่นะโอ้ยโอ้ยโดนโดนกูโดนอะไรวะเนี่ย แม่งกระชวกมือลงมา เอาแล้วไฟไหม้กูจะออกไปที่ยังไงดีวะเนี่ยโอ้ยประตูทางออกอยู่ไหนวะ เฮ้ยประตูมันปิดอะทำไงอะต้องโยนระเบิดเหรอหรือยังไงกูโอ้ยเอาเหี้ยอะไรหล่นลงมาวะ ช่วยด้วยช่วยด้วยกูออกไปอย่างนี้ไม่ได้ดูดิไม่มีประตูออกเลยอะ เฮ้ยไฟลวกกูแล้วกูจะโดนไฟคลอกตายไม่ได้นะเว้ยมันโง่กันไปอะเดี๋ยวเหมือนเอด้าเหี้ยโดนไฟคลอกตาย เฮ้ยทำไมไม่เห็นประตูเลยอะไม่มีประตูแถวนี้เลย ทำไงวะกูต้องรอโดนไฟไหม้ตายใช่ไหมเนี่ยเป็นไก่ย่างไง โอ้ my god ทำไมไม่มีทางออกให้ฉันวะเนี่ยทางออกอยู่ไหนเนี่ยผมหาทางออกไม่เจอครับทุกคน ไม่เงยควรทางออกไม่เจอดูดิทางออกอยู่ไหนอะไม่มีโอ้ยเหี้ยโอ้แค เฮ้ยอีแคดูไปดูมาแม่งก็ทนไฟเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ กูโดนไฟตั้งนานกูยังไม่ตายเลยโอ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหด็อกเตอร์เบอร์กินเบอร์กิน เบอร์กินไอ้เหี้ยจีไอจีไอตัวจีไอตัวซอมบี้จีมาแล้วนี่ไงประตูเปิดแล้วโอ้โหสวย ไอจีเปิดมาเปิดประตูให้เรานะฮะ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยอุ้ยเหี้ยโดนตบเลย โอ้ยเหี้ยด็อกเตอร์เบอร์กินอย่าบ้าดิมึงอย่าบ้ามึงอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวซอมบี้อย่าเบี้ยวโอ้ย นี่โดนไฟช็อตไปซะมึง โดนปืนไฟช็อตกระแสแรงสูงกู ไปละกูมาสักทีหนึ่งไหมมาสักทีหนึ่งไหมสักทีหนึ่งไหมโอ้ยโอ้ยโอ้โหตบกูเลือดพุ่งเลย เชี่ยจะตายจะตายเอา เชี่ยต้องเอา green herb ก่อน green herb โอเคแดก green herb แล้วรู้สึกสดชื่น ได้อะไรมาได้เกาะเหรออุ้ยไอ้เชี่ยตบกูเป็นว่าเล่นเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวว่ะหนีก่อน อีแคร์เราไม่ไหวแล้วขากระเพกแล้ว <coughs> มีโล่นะฮะแต่ไม่มีเลือด <laughs> มีแต่โล่ ลดความเสียหายได้แต่เพิ่มเลือดไม่ได้เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรเพิ่มเลือดก่อน ไม่ไหววะไม่ไหววะเร็ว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 รีบลง ผมจำได้ว่าตอนเล่นลีออนไอ้ตรงเนี้ยสามารถฆ่าไอ้จีลงไปหล่นลงไปได้ให้มันหล่นลงไปได้เว้ย เดี๋ยวเราไปหาปุ่มก่อนนี่เจอปุ่มแล้วเรียบร้อยครับทุบเลยเออทุบเลยทุบ ระเบิดแฟลชสวยได้ระเบิดแฟลชกับมีดโอเคมีดโอ้มีดแม่งดูง่อยมากเลย โอ้ยโอ้ยเฮียมาหลังกูแล้ว เอาวะต้องล่อมันมาตรงนี้นะครับผมจำได้ต้องล่อมันมาตรงนี้มานี่เลยไอจีไอเบอร์กินโง่ ต้องล่อมันมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้ไอ้นี่มัน หล่นมาทับมันโอเค ให้แบบไอ้เฮียกดไม่โดนอยู่ไหนวะเอ้ย เอ้า นี่ไง
Have I got a surprise for
นี่กดแล้วโอเคให้มันอยู่ตรงนี้ครับล่อให้มันมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไอ้อะไรวะแท้งระเบิดแท้งน้ำใหญ่ๆแท้งอะไรไม่รู้แท้งเก็บของอ่ะ มันจะผลักไอ้นี่มันตกลงไปเว้ย นี่ไงมาแล้วโอ้โหโดนโอ้โหเฮียติดไฟด้วยโคตรเท่เลย เย็ดโดโดนไฟกูลวก เฮียตัวไม่เหมือนเนเมซิสเลยอะ หรือมันคือภาคสามนั้นเดี๋ยวรอผมเล่นภาคสามก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกนะโอ้ยเฮียมาดิ ไปเร็วเร็วเร็วล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ปืนไฟแม่งอนาถดีกว่า อลังการสัตว์มาล่อมันมาล่อมันมา มานี่ดิเพื่อนมึงมานี่เร็ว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 ให้กูดึงมึงมามาเลยไหมฮะสวัสดีเป็นไงสบายดีไหม <laughs> มาดิมาตามมาตามมา นี่ล่อมันมาตรงนี้ครับเออดีดีเออสวยเออเออเฮียเกือบโดนเกือบโดน โอเคล่อมันมาตรงนั้นละ เดี๋ยวเราก็ต้องนี่เรียบร้อยครับโอ้โหมาถูกจังหวะพอดี ล่วงมึงล่วงมึงไม่รอดไม่รอดหรอกไม่รอดไอสัตว์โดนนี่ตาย หลุดมือปล่อยมือซะ ปล่อยมือไอ้โง่ปล่อยมือเออเนี่ยล่วงไปเลยนี่โดนกล่องกับลงไปทับด้วย แต่มันไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยมันไม่โง่ขนาดนั้น เดี๋ยวมันก็แปลงร่างกลับมาอีก อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงเวลาเราได้
I'm so sorry, Sherry.
เราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะฮะ
This is taking forever.
ฉันขอโทษนะชาลส์ฉันขอโทษนะเชอรี่ ฉันกำลังไปหา นี่ไงเจอเชอรี่แล้วนะครับ นี่เปิดโกดังมาเจอเชอรี่แล้ว เชอรี่
Sherry, can you hear me?
ได้ยินฉันไหม
Um.
อ้าวเชอรี่นอนสลบอยู่นะครับ อ้าวน้องเชอรี่ไปเร็วไปช่วยน้องเร็ว
Sherry? Claire?
อ้าวอีแม่ดูอยู่ แคล ร์
Are you all right?
อ๋อเจอกันแล้วไง คุณสบายดีไหม สบายดีก็เฮียแล้ว คุณโอเคหรือเปล่า ไม่โอเคหรอกขนาดนี้
I'm here to help.
คุณทำอะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่แล้วอะไรเนี่ย แอนเนตแอนเนตไม่มา ช่วยลูกวะ
Sherry's been implanted.
ทำไมอ่ะ
She can't be saved.
เธอไม่สามารถช่วยได้
You're her mother.
โรลินฉันเราฉันยังไง
Get in here! You don't understand.
คุณไม่เข้าใจหรอก
William is still out there, and if I don't stop him...
วิล เลียม อะไรเนี่ยวิลเลียมยังอยู่
This conversation is over!
อ่ะ การสนทนานี้จบแล้ว
Wait! Wait!
รอเดี๋ยวนะ ฉันสามารถ
I, I can treat her. In my lab.
เชื่อในแลบแต่ไม่ไกลมาก
It's not far away.
อ๋อ ฉันสามารถช่วยเชอรี่ได้ แลบอยู่ไม่ไกลนี้มาก พาเชอรี่ไปที่แลบเดี๋ยวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาเชอรี่ไปที่แลบกันดีกว่า
There's not enough time.
ไม่มีเวลา พอแล้ว
Lives are at stake.
รีบๆมาไอสัตว์
Mommy loves you, sweetie.
โอ้โห
Bye.
เร็วๆแอนเนตช่วยลูกเร็ว
Are you fucking kidding me? Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay?
มึงล้อกูเล่นหรือไง เนี่ย เชอรี่ไม่ต้องกังวลไปนะ
Oh,
ฉันจะพาคุณไปหาแม่
Because I care.
เพราะฉันเป็นห่วงเจ้าน่ะ ขอบคุณมากแคลร์ ขอบคุณที่เป็นห่วงหนู พาหนูไปรักษาเร็ว ไป โอ้โห อุ้มเด็กไปงี้แล้วเจอซอมบี้กูจะยิงยังไงวะเนี่ย วางเด็กลงก่อนแล้วค่อยยิงได้ไหม หรือยังไง กูหมุนหมุนเล่นก่อนได้ไหม เชอรี่เวียนหัวเปล่า เวียนหัวเปล่า เวียนหัวเมา เร็วๆ เวียนหัวแล้วสลบไปเลย เออ กูว่ากูจะเวียนหัวเองแล้วเนี่ย <laughs> หมุนหมุนก่อน หมุนหมุนเล่น หมุนหมุนแกล้งแกล้งเชอรี่ แกล้งเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ หมุนเล่นไหม สนุกไหม สนุกไหม นี่ไงกล่อมเด็กกล่อมเด็ก สลบยัง เวียนหัวยัง กลัวเดี๋ยวเชอรี่แม่งอ้วกใส่กูเนี่ย
Her lab's not far.
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาแลบใกล้ๆตรงนี้กันดีกว่า แต่กลัวมันเริ่มไกลเกินไปแล้ว ไม่น่าใกล้อ่ะ อีแอนเนตบอกว่ามีแลบไม่ไกลจากที่นี่ แอนเนตมันจะมาช่วยลูกนะครับ มันจะเอายามาช่วยลูก แต่ขอ save ก่อนได้ไหมไอ้เหี้ย save ไม่ได้ด้วย กูอุ้มเด็กแต่กูทำอะไรไม่ได้เลยวะเหี้ย เก็บของอะไรยังไม่ได้เลย เอาไงดีอ่ะ
Hold on, Sherry.
ต้องเอาเด็กไปส่ง รอเดี๋ยวนะเชอรี่ ฉันกำลังจะทำให้คุณปกติดี ปกติดี
Almost there, Sherry.
ช่างแม่ง ใกล้ถึงแล้ว เชอรี่ รอเดี๋ยวนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาเฮียประตูปิด เอาจะไปทางไหนเนี่ย กูหลงแล้ว โอเค อ้าว นี่ไง อ๋อ นี่ไง ไอเด็กมี มีบัตรเปิดประตูรถไฟนะฮะ อ่า เรียบร้อย ขึ้นมารถไฟได้แล้ว สวย ไปนอน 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 เอาเด็กไปนอนก่อน อ่า เด็กไปนอนครับ
Here you go.
อืม นอนซะเดี๋ยว
Just hold on, Sherry, okay? You're gonna be just fine.
รอเดี๋ยวนะเชอรี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเธอจะปลอดภัยดีแน่นอน ไม่ต้องห่วง
Okay. Better check everything.
โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องดูเช็ค นี้ก่อนเกิดอะไรขึ้น
Turning back.
เราต้องกลับไป อ่า นี่ รถไฟ อ่า เรียบร้อย รถไฟยังทำงานได้นะครับ ไม่ พัง
This tram is bound for Nest.
กูแกล้งเด็กๆไหมเนี่ย <laughs> นี่แกล้งเด็ก
Do not exit until the final destination.
โอ้โห ยิงไฟลวกแม่งเลย เป็นชีวิตจริงตายแค่โดนไฟไหม้ตาย อ่า นี่ครับ รถไฟขยับแล้ว อ๋อ นี่ครับ อ๋อ แค่เอาเสื้อกันหนาว เสื้อคลุมนอกมาคลุมให้น้องเชอรี่ด้วย งอ
Are you okay?
เฮ้ยคุณโอเคหรือเปล่า โอ้ เชอรี่ ลูกตาเริ่มเป็นเชื้อโรคแล้ว แจ็คเก็ตของคุณอุ่นมากเลย แหละ
My brother gave it to me. You know, it's
พี่ชายของฉันให้ของฉันไว้ ให้ฉันไว้น่ะ
I don't know what I do without
พี่ชายของอีเคนะฮะ
Are you kidding me? You were doing just fine without me until I came along and got you all sorts of trouble. I have something yours.
I don't want it.
Really?
ฉันมีมาอยากจะให้ เธอน่ะแต่ฉันไม่อยากได้มันหรอก
Why not? It's so pretty.
อ๋อ มันให้อะไรอะเชอรี่
From my mom.
มันคือ มันมา เออ แม่ฉันให้เอาไว้ แม่ให้ฉันในวันเกิดของฉันน่ะ
All I really wanted was for her to be home more.
อะไรวะ
I know it seems like your mom doesn't care, but hey,
เอาเฮ้ย เชอรี่ กูไม่ไหวแล้ว เชอรี่ปวดตา เอา เอาจับเชอรี่มานั่งเลย
hey, hang in there, okay?
Now arriving at Nest.
โอ้ my god เชอรี่จะตายหรือเปล่าเนี่ย เชื้อโรคเข้าดวงตาแล้วนะฮะ เหมือนตาจะบอด
It's okay.
น่าจะบอดแล้วล่ะ
I've got you. Come on.
ดีนะรถไฟถึงพอดี ไปเร็ว พาเชอรี่ไปอยู่ที่แลบเร็ว โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาน้องเชอรี่ไปเก็บไว้ที่แลบก่อน ไป ไปกันเถอะ โอ้ยเฮีย
Gotta stop needing like this.
ตัวส้นตีนอะไรอีกเนี้ยมามาตายไอ้โง่
Like,
ตายดิ ไอ้เหี้ยไอ้เวนตายซะหมดแล้วแม็กกูหมดแล้วแต่แม็กกูเอามาแม็ก
I got a California.
infinity ว่ะโอ้โหแม่งจีล่างอะไรวะเนี่ย
Are you still
โอ้โหยังรัวปืนไปครับเอาเฮ้ยติดตันนี่ยิงมาดิวเร็วเร็วเร็วโอ้โหมัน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 โอเคครับมาดิมาดิโอ้ยโอ้โหดวงตาเบ้อเร่อเลยอย่างงี้ก็ยิงง่ายดีครับมาโอ้ยเจ็บเจ็บอันนี้เป็น part ตอนที่เอ่ออะไรวะน้องเชอรี่เราปกติแล้วนะครับแล้วเราก็ช่วยลีออนขึ้นมาได้แล้วอันนี้เป็น part ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะเป็น part ที่แบบยังไม่จบก็คือต่อจากอันนี้เลยไม่เกี่ยวกับอันนั้นนะฮะโอเคมาอุ้ยไม่ไหววะอุ้ยจะจะล่วงแล้วไม่นะรถไฟจะแยกจากกันแล้วอีแคกระโดดไปเร็วอีแคไม่ใช่เวลานี้ไอสัตว์กระโดดกลับไปเร็วเดี๋ยวรถไฟรถไฟไม่รอมึงจบเลยนะเว้ยอีแคอย่าเล่นตัวอีแคอีแคกระโดดกลับไปกระโดดกลับไปกลับไปกลับไปรางนั้นเร็วๆไม่เงยขัดใจว่ะไม่เงยอ้าวอ้าวโดนไฟไหม้ตายปะน่ะเอ้ยนี่ไงโดนไฟคอกตายตายเรียบร้อยจีแตกอ่าเรียบร้อยระเบิดตายโอ้โหควันขโมงโฉงเฉงนะครับสวยรอดนะฮะรอดหมดโอเคน่าจะจบแล้วล่ะน่าจะจบแล้วล่ะ อี พี นี้จบจริงๆแล้ว
So, are you guys
สุดท้ายน้องเชอรี่แล้วก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
boyfriend?
We just, uh,
อ่า เรียบร้อย
well, we actually just met last night.
แล้วก็มาเจอกับลีออนโง่ๆใส่ชุดคาวบอยด้วยเอ้ยใส่ชุดตำรวจแบบ
Yeah.
บ้านนอกนะฮะ
Been one first date, though.
Yeah, you have no idea.
Look, he might be able to give us a ride.
อะไรวะเนี่ยมีคนขับรถมานะฮะ
What if it's not just the city?
ใครวะซอมบี้อีกวะเนี่ยเฮีย
Come on.
ตามฉันมาโอ้ my god เชี่ยโอ้โหรถจะพุ่งชนมึงแล้วเนี่ยอ้าวกวนตีนอีกไอ้เหี้ยกวนตีนแล้วจากไป <laughs> มันจะไปไหนอะจะขับรถไปที่สถานีซอมบี้เหรอวะ
He was friendly.
So, is it over?
<laughs> วิ่งมาอย่างกับหนังเด็กไอ้ เหี้ย <laughs> วิ่งมารวมตัวกันสาม
I don't know.
คนอย่างกับหนังเด็ก
If it's not, we'll stop it. Whatever it takes.
Yeah, you're damn right we will.
As long as we stick together,
โอเค น่าจะจบแล้วนะครับผม โอเค อี พี นี้ก็อิ่มเอมเป็นที่เรียบร้อย สิบแปดนาทีแล้ว
Hey,
อื มโอ้โห
you guys can adopt me.
พ่อแม่ลูกแล้วก็กำลังเดินกันอย่างสงบสุข
We can get a puppy.
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ย
And a parrot.
แล้วเมื่อกี้เดินไปไหนกันอะ
Parrot.
เดินไปโบกรถใช่ไหม
I always Want a pet, but my mom says
ฉันอยากจะเลี้ยงนกแก้วจังเลยอ่ะ อย่าเห่อเด็กน้อย อย่าเห่อ อย่าเห่อเด็กน้อย อย่านะ อย่าเลี้ยงนกแก้ว อ้าว จบแล้วเหรอ โอเค จบแล้วครับ ประมาณนี้ เนื้อเรื่องของ Resident Evil ที่เล่นมาทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม เอ้ย เหนื่อย กูเล่นจนเหนื่อยเลย โอ้ ได้ standard สี่นาที โอ้ my god คือเอาจริงๆนะนะ ถ้าเกิดสี่ สี่นาทีเนี่ย เอ้ย สี่ชั่วโมงเนี่ย มันจะเป็นเกรด A เว้ย แต่กูเป็นสี่ชั่วโมงยี่สิบวิไอ้เหี้ยยี่สิบวิปั๊บกูกลายเป็นเกรด B เลยเหี้ยเอ้ยควย อันนี้กันดีกูแล้วก็จะไม่ไม่จะมาที่หน้าผมไปรีบแชร์รับชมเพื่อนรับชมด้วยนะ